เอาละฮะ สวัสดีครับ ผมอยู่ผม Boatsoso Channal นะครับ วันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า starbound กันอีกเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้เราไปเดิน quest หาเอ่อเผ่าหุ่นยนต์นะครับผม ซึ่งเผ่าหุ่นยนต์เนี่ย ก่อนหน้านี้เราหาเผ่าลิงเนาะที่ผมไปหาหลายๆดวงเจอแต่เผ่าหุ่นยนต์เดี๋ยวดูรอบนี้ว่าเราจะเจอหุ่นยนต์สัก ตัวไหม <laughs> ผมว่ามันก็ไม่ได้หายากเท่าไหร่นะเผ่าหุ่นยนต์ เดี๋ยวเราเดินสำรวจกันก่อนนะฮะ เผื่อเจอ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าดาวดวงไหนที่ผมค้นหาว่ามันอยู่บ้างนะครับผมก็เอาอาศัยที่แบบผ่านๆมาก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวจะเดิน quest หลักให้เสร็จแล้วก็ ทำ quest ของเอ่อโคอิชินะครับผม นะเหมือนเราจะค้างไว้ quest ของโคอิชิถามว่ายากไหมไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับผมเป็นการหา เหมือนเฟอร์นิเจอร์มากกว่านะครับผมพวกเอ่อ คือของโคอิชิเนี่ยเขาต้องการที่จะทำเป็นไอ้นี่ เอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรพิพิธภัณฑ์นะครับผมของเก่า เพราะฉะนั้น quest ที่เราให้มาเนี่ยเอ้ยที่เขาให้เรามาเนี่ยจะเป็น quest แบบประมาณว่า ให้ไปหาพวกเอ่อโลงศพพวก เอ่ออุปกรณ์อะไรพวกนี้มานะครับผมแบบพวกแนวๆเนี้ยเนี่ยของพวกนี้อะไรที่เป็นของแบบโบราณหน่อยนะครับ ตามนั้นเพราะว่า quest เขาก็มีเยอะไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจเดี๋ยวลองทำกันดูเดี๋ยวทำคลิปแยกไว้แล้วกันเนาะ แต่ก่อนอื่นเลยหาเผ่าหุ่นยนต์นะครับเผ่านกเราไม่เอาเจอบ่อยมาก อือฮึอ่ะ เจอพอดีแต่อันเนี้ยก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าผมทำการกำจัดไปเรียบร้อยแล้ว ก่อนมาถึงดาวดวงนี้มันก็ผ่านอะไรหลายๆอย่างมานะผมมีสแกนไปเลย นะไม่ต้องห่วง ดูซิข้างล่างมีอะไรไหม มีของไม่ได้เก็บด้วยพลาดไปได้ไงวะ ที่นี่เคยมาล้างเผ่าพันธุ์แล้วรอบหนึ่งนะครับผม โอเคอ่ะสแกน สแกน นะ quest เราจะได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับผม ปั๊บปั๊บ เผื่อมีของที่มีค่าเอ้ยยังเหลืออีกตัวเนี่ย นี่ จำได้ว่าเก็บไปเกือบหมดแล้วนะ มาเป็นพวกของฉันซะดีๆ โอเค ไม่มีปัญหา สแกนนะผมกด N ไป แผนที่สแกนยังเหลืออีกเยอะ ค่อยๆนะครับผมค่อยๆทำทีละอย่าง เอ้าตกหล่นไปได้ไงวะของบางอย่าง จริงๆเคยผ่านมาแล้วนะตรงนี้แต่รู้สึกว่าจะค้นไม่ละเอียดหรือเปล่า เพราะช่วงนั้นตามหาเผ่าลิงนะครับผมตามจนหัวร้อนอ่ะบอกเลย ดูซิว่ามีกับดักไหม ปีนนะครับผม ปึ๊บ นี่ มาเลย นั่นนะ โอ้ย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  ใช้ปืนดีกว่า เพื่อความแฟร์ใช้ปืนดีกว่า โหแล้วปืน damage อย่างน้อยปืนนี้ อ่ะไม่เป็นไร เป็นไงเมาเซอร์ สี่เก้าหกเป็นไง สุดยอด นี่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 ให้เกียรติเลยเนี่ยใช้ปืน damage น้อยสุด <laughs> ดาบหรือจะสู้ปืนเถอะเว้ย นี่ตุ๊กตา สแกนโอเคเก็บไปแล้วกันขอ นะ โอเค ระฆังสแกนไปแล้ว เดี๋ยวต้องหาเพิ่มเติม สแกนไปอย่างสแกนไปแล้วนี่ไปทางต่อไป แล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับผม ไปเราจัดการเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยอันนี้ ไม่ใช่สแกนไปแล้วเนี่ย ของดีเลยจำได้ โอเค ว่าไงครับ ชาวน้อยอุ้ยหมวกน่ารักอ่ะขอซื้อแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้วขอขายของหน่อย อันนี้อันนี้ขายไม่ได้ ขาย อันนี้ไม่ขาย อืมเฮ้ยโมดูล ขายทำไมเอามา อันนี้ อันนี้เรามีแล้วนะครับขาย ขายขาย ประมาณนี้ ขอบคุณที่อุดหนุน อืม เป็นเผาแปลกดีนะ เฮ้ย กูเดินไม่ได้ เดี๋ยวด้วย อ่ะน่าจะครบแล้วล่ะดูละ เหลืออีกนิดนึงนะเดี๋ยวเราไปหาเพิ่มเติมเอา ไปแล้วเดี๋ยวเรากลับไปอยู่ที่ดาวบ้านเก่าเราน่าจะมีแบบ น่าจะมีอะไรทำนองนี้อยู่นะคิดว่าน่าจะ ไป ดูซิว่า เรามีอะไรให้สแกนบ้างไหม ครบยังเหลืออีกนิดนึง อืม อืม ของอัศวินเรามีแค่นี้เหรอ อืม จำได้ว่ามีเยอะกว่านี้นะ อยู่ตรงไหนบ้างเอ่ย เราเอาของอัศวินไปไว้ไหนบ้างผมจำไม่ค่อยได้อะ สร้างไว้เยอะเหมือนกัน โอเค น่าจะข้างล่างมีป่ะ อ่ะ เรียบร้อย <laughs> ไม่ต้องไปหาอะไรไกลอยู่ที่บ้านเราก็มีนะครับผม นะ โอเคไปเดี๋ยวเราลุย quest กันเลยดีกว่านะครับผม อ่า รอบนี้เรางานไวนะเพราะว่าเรา หาอัศวินเนี่ยหาง่ายมากนะครับผมตั้งแต่ผมเล่นมา มันแล้วแต่จักรวาลนะผมก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่คิดว่าน่าจะ มันก็น่าจะหาง่ายง่ายกว่าเผ่าลิงนิดนึง ปึ๊บ ปึ๊บ ว่าไงเจ๊มาส่ง quest นะครับผมให้พิกัดกูมาด้วย มาเลยพิกัดนะครับผม พิกัดมาแล้ว ว้าวดีใจยังเลย ส่วนนายเดี๋ยวฉันทำ quest ให้ใจเย็น อี พี พี ไว้ เรารู้สึกว่าเขาจะสุ่ม สุ่ม สุ่มเหรอ วันนี้อีก โอเคไม่เป็นไร อี พี พี เรามีพอสมควรละ ของพวกนี้เก็บไม่ได้ละ อันนี้เก็บได้อยู่ ขอเคลียร์ของก่อนนะครับผมท่านผู้ชมอาจจะเสียเวลานิดนึง โอเค แผลเอาไว้พาเล่นๆแล้วกัน ดูซิ ไปที่เดอะอาร์คเอ้ยเขาส่งพิกัดมาแล้วใช่ไหม ส่งมาแล้วเอาใครไปร่วมรบดีกว่า ผมเอานี่แล้วกัน แล้วก็ คนนี้ดูมีประสบการณ์เด นะ ไป ไปที่ดาวดวงนั้นกันเลย ว่าแต่เราไหนอันนี้อ่ะ ไป ฟึบมาแล้ว ที่นี่สินะ ที่เขา ลองมาช่วยนะครับผม โอเค ได้อยู่ไหม อ่าฮะ สปาตรงนี้ไม่ได้นะเว้ย เป็นไงปืนกลโคตรโหด ไปช่วยกันหน่อยอย่าเพิ่งหนี อุ้ยคาทะเพา ยิงคาทะเพาเอาแตกแล้ว มาเดโถพวกกระจอก อืม <laughs> โกงดูโกงไงไม่รู้ตั้งแต่มีปืนเนี่ย <laughs> ไหนดูซิ อันนี้ ได้เรื่อยๆครับ มาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยมันมี air support ด้วยยิงสอย สอยให้ร่วง คาตาเพา กำจัดคาตาเพาก่อน เรียบร้อยอ่ามีผู้ช่วยมาแล้ว ขอบใจที่มาช่วย ผู้ช่วยก็มาอันนี้ก็เป็นคนจาก quest นะครับผมเขาตามช่วยเราอยู่นะฮะ นี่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 ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนเก็บก็เถอะ อันไหน อุ้ย มี air support สอยสอย air support บึ้มเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยนะผมโหดกว่า อันนั้นไหน ยิง quest เนี้ยจะง่ายนะผมเพราะว่าไม่ได้บวกอะไรมากแค่ถ้าคนไม่มีของก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าศัตรูมันจะมาไม่ไม่หยุดเลยครับผม ฉะนั้นไอ้คาตาเพาที่ต้องเคลียร์ก่อนไม่ได้เดี๋ยวกำแพงเสีย อืมล่วงไปซะ <laughs> ล่วงไม่รู้จะล่วงยังไงแล้ว air support เฮ้ย เยอะเหลือเกิน โคลนนิ่งมาหรือไง ไอ้กลุ่มลัทธิพวกนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะ ข้างหลังก็เข้าข้างหน้าก็มีโอ๊ยมาไม่หยุดเลย เอื้อโดนทุกดอก เออนี่กราดกราดกราดอืมเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยปืนพกแล้วกันไม่น่าไหวแล้ว เอ้ยไม่ได้ ฟัน อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอ้ย มันเอาอะ นี่เนี่ยอันนี้ ขาตะเภานี่ต้องเคลียร์ก่อนนะผมไม่ได้ ได้อยู่ นิดนึง ไม่ให้กูพักเลย อีกแล้ว อีกคนนึงก็มีลูกซอง ยิง เคลียร์ air support มัน เรียบร้อยเคลียร์แล้ว ต้องเคลียร์ด้านหน้านะครับผมมันกำลังบุกมา เออโถเอ้ยกระจอกปะ ไม่กระจอกได้ยังเล่นใช้ปืน <laughs> ปืน mod อีกต่างหาก โอ้โหปล่อยมันไปก็ได้ลูกเอ้ย โอเคเราเคลียร์เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากัน จริงๆอยากจะใช้วิธีแห่งดาบแหละแต่ ปืน ปืนดีกว่า <laughs> ดูนะ อาจจะดูโกงนะครับถ้าผมใช้ปืนแต่เชื่อผมเถอะ มันก็สนุกอีกแบบแหละมา มันชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วเป็นไงปืนผม โดดหลบแม่งทุกอัน ยิงนะครับผม ได้อยู่ได้อยู่ไม่ยากไม่ยากนะครับผม อันนี้ อันนี้โดนหลบหลบโดนโดนหลบได้โดนหลบได้โอ้ลิ้นพันกันแล้วโอ้ดู โอ้ยมันยิงใส่นี่ ยิงอือหือกราดไม่สนกราดนะ โอเคระเบิดเรียบร้อย เอ้าอ๋อนึกว่า เพื่อนเราตายนะไม่ใช่ เออ ไม่ drop ของด้วยโหนนึกว่าจะ drop ของแย่จริงเลย โอเคเคลียร์ quest นะครับผม ไม่ต้องเลยมึงอะไม่ทำหาอะไรเลยไอ้เราไอ้หลอดเอ้ย ขอแล้วกันลูกแก้วมังกรเนี่ย นะครับผม ในที่สุดก็ได้มันมาแล้วไปไอ้หลอด ไป The Barrot has joined ได้พันธมิตรร่วมนะครับผม อะไรเนี่ยปืนเหรอ แรงไหมเนี่ย mark เป้าได้แล้วก็ยิงได้แม่สู้ปืน mod เราไม่ได้นะครับ โอเค ไป ส่ง The Ark นะ กลับไปที่ The Ark นะครับผม หรือไม่แค่กองทองเฉยๆนะครับผม โอเคส่ง quest โอเค เข้า cutscene นะครับผม ทีนี้เขาจะตามหาเบาะแสอ่าลูกแก้วอันสุดท้ายนะครับผมว่ามันอยู่ที่ไหน เอ่อทีนี้ก็เหลืออันสุดท้ายแล้วนะ มิด yes คือเขาบอกว่าเขาก็ตามหานะจากข้อมูลเขาบอกว่า ไม่รู้มันหายไปไหนนะครับจากข้อมูลไม่มีเลยหายังก็ไม่เจอ นะครับผม เขาบอกว่าอะไรสักอย่าง ซึ่งผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับผมตามที่ผมเข้าใจก็ไม่ค่อยแน่ใจ เขาบอกว่ามันอยู่ในไอตัวเครื่องขุดเรานะครับผม แต่ไอเครื่องขุดนั้นน่ะมันอยู่ในดาวที่ล่มสลายไปแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้หยิบเครื่องนั้นที่เอามานะครับผมก็คือเครื่องที่เรามีอยู่นั่นเองนะครับผม อ่า แล้วประตูก็เปิดนะครับผม เรียบร้อยนะ เรียบร้อยเรียบร้อยพังไปแล้วนี่ รูทวารเปิดแล้วทวารประตูเกตนะ จะเรียกมันอะไรนี่ โอเคเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราเข้าไปลุยนะครับผมก็คือเข้าไปในดาวที่เป็น The Ark นะไม่รู้เขาเรียกอะไร แต่ผมดูจากรูปลักษณ์ของเนี่ยจากอันเนี้ยแล้วผม ผมสันนิษฐานนะอันนี้แค่แค่เดาๆตามทฤษฎีนะที่ผมตั้งขึ้นมาเองคือ ผมคิดว่า เนี่ยไอเนี่ยมันคือ Moon Lord จากเกม Terraria ครับ ผมคิดว่าน่าจะน่าจะคือ Moon Lord อาจจะเป็นแบบลูกน้องย่อยๆหรืออาจจะเป็นพ่อของ Moon Lord ก็ได้ หรืออาจจะมีความเกี่ยวข้องทางอ้อมนะผมซึ่งผมไม่แน่ใจ แต่ดูแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นยังไงก็น่าจะเป็นแบบของ Moon Lord หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เป็นขนาดใหญ่นะครับ อะไรเงี้ยนะครับผมผมก็เดาๆเอาไปนะว่าสองเกมเนี้มันมีอะไรที่คล้ายๆกันอยู่ ก็ได้แค่ตั้งทฤษฎีนะครับถ้าไม่มีข้อมูลเชิงลึกก็ประมาณนั้นโอเคงั้นกลับขึ้นยานเลย เพื่อไปเตรียมพร้อม โอเคเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราไปลุยอ่า last quest นะครับผมเป็น main quest หลักอันสุดท้ายละเดี๋ยวเราก็ไปลุยกัน ในใน part หน้านะครับผมแล้วก็ จบ part หน้าไปเนี่ยเราจะทำเป็นข้อมูลแยกนะครับผมเป็นข้อมูลเชิงลึกเดี๋ยวผมจะทำคลิปข้อมูลเชิงลึกแล้วก็ ไล่เก็บ side quest ให้ครบนะครับผมเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันเนาะ ก็ เดี๋ยวเราไปทำพวกชุดเกราะกับ อุปกรณ์ฟาร์มให้เรียบร้อยนะผมพวก item heal เลือดอะไรประมาณนี้แล้วก็เครื่อง อี พี พี ที่ใส่แบบประมาณ heal เลือดแล้วก็จัดทีมลูกน้องนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ คงจะมีเพียงเท่านี้นะผมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับหรือถ้ามีอะไรสงสัยอยากสอบถามก็สามารถ inbox มาทางแฟนเพจได้นะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เสมอนะครับสามารถเข้ามาสอบถามกันได้ก็ วันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ